ตอนนี้อยู่สนามบินของ Uganda นะคะ บินมาจากอิสตันบูลอ่าโอเค แล้วก็ พอมาถึงที่นี่นะคะ ก็จะเข้าที่จุดตม Immigration ซึ่งจะต้องทำวีซ่าออนไลน์มาก่อนหรือว่า e-visa นะคะ พอมาถึงปุ๊บเนี่ย มาถึงจุด Immigration เขาก็ไม่ได้ถามอะไรนะคะ ก็ขอดูตัววีซ่าที่เราได้รับ ซึ่งตอนที่ขอเนี่ยใช้เวลาประมาณไม่เกินเจ็ดวัน ไม่เกินเจ็ดวัน คือต้องบอกที่บอกไม่เกินเจ็ดวัน เพราะว่าอย่างคุณสาเงี้ยที่ทำให้แกเนี่ยสองวันได้วีซ่าเลย ส่วนของเรานี่ประมาณสี่วันลุ้นทุกวันเลยนะคะว่าว่าจะได้ตอนไหน เมื่อได้มาปุ๊บเนี่ยก็คือหญิงจะถ่ายรูปหรือว่าแคปไว้หรือคุณจะปริ้นก็ได้นะคะ เตรียมให้เรียบร้อย แล้วก็มาโชว์เขาที่นี่ ตอนยื่น ที่จุด Immigration เขาถามหาวีซ่าเฉพาะคุณสามีแต่ว่าของหญิงเองเขาไม่ถามแฮะก็ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าในความคิดของหญิงคิดว่า ในระบบของเขาอะสมมุติว่าเขาใส่เลขพาสปอร์ตเราเข้าไปปุ๊บมันจะโชว์ทั้งหมดแล้วว่าเราได้วีซ่าเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้คิดว่าอย่างนั้นนะคะเขาถึงไม่ได้ถามขอดูตัว e-visa ของเรา เมื่อออกจากจุด Immigration ก็รับกระเป๋าซึ่งสนามบินไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยว เออ คุณสาให้ช่วยอะไรเนาะนะคะ Yeah, what happened? โอเค เดี๋ยวจะไป ทำเปลี่ยนซิมนะคะ เพราะว่าหญิงไม่ได้ซื้อเน็ต จากเมืองไทยมานะคะ ก็จะซื้อซิมที่นี่แล้วก็ใช้บริการของที่นี่ เดี๋ยวไปดูซิว่า Uganda มีอะไรบ้าง เอ่อลืมบอกว่าครั้งนี้หญิงมาเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ก็ครั้งแรกมาก็อยู่แค่วันเดียวคืนเดียว รอบนี้วันนี้วันอาทิตย์แล้วเนาะกับวัน กับวันอังคารนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูจะโชว์ว่า Uganda มีอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน
เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็ต้องมาเข้าที่หน้าเว็บไซต์ของวีซ่าที่เราจะยื่นของยูยูกันดานะคะ ซึ่งเดี๋ยวหญิงจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ หน้าแรกเนี่ยก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เราก็มาที่อาจจะคลิก Home ก็ได้แอปพลิเคชันก็ได้นะคะ จะมีเรื่องของวีซ่าเรื่องของรายละเอียดนะคะ Contact แล้วก็ Help Start New Application ได้เลย เขาก็จะให้เรา ยอมรับนะคะ หน้าแรกตรงนี้ step ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นในเรื่องของใช้ของวีซ่า ซึ่งวันนี้จะเป็นวีซ่าปกตินะคะ เราจะขอ tourist ตรงนี้จะมีให้เลือกแค่อย่างเดียว ส่วนตรงนี้เราก็เลือกเป็น เป็นวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ เป็น tourist ตรงนี้ เมื่อเราคลิกเสร็จปุ๊บ เขาจะบอกรายละเอียดว่าเอกสารที่เราต้องแนบมีอะไรบ้างนะ อย่างเช่นถ้าเป็นท่องเที่ยวก็จะเป็นเรื่องของ ตั๋วเครื่องบินขากลับนะ แล้วก็มีตัวพาสปอร์ต แล้วก็มีตัวไข้เหลืองนะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้อง ถ้ากรณีเคสที่คุณจะต้องไปโซนเคนยาหรือโซนแอฟริกาบาง บางประเทศในโซนแอฟริกาเนี่ย เขาบังคับเลยว่าคุณจะต้องมี ฉีดวัคซีนไข้เหลืองแล้วเท่านั้นนะ ถ้าเป็นกรณีเยี่ยมเยียนมีหนังสือเชิญไหม หรือกรณีที่ไปทำงานมีหนังสือเชิญ company ไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราจะต้องสแกนแล้วก็เตรียมไว้นะคะ ค่า วีซ่าทั้งหมด ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งมันจะมีค่า fee ค่าธรรมเนียมด้วยประมาณสักหนึ่ง หนึ่งดอลลาร์นี่แหละ step ถัดไป ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดข้อมูลของเราแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตั้งชื่อกลุ่มที่เราจะไป ถ้าเราเคยเคยตั้งมาก่อนหน้านี้แล้ว เราก็ใส่หรือไม่เคยเราเราเราก็ตั้งชื่อของเราเองนั่นแหละนะ แล้วแต่เราแล้วแต่เราจะตั้งเลย เราสามารถตั้งเองได้นะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด อันนี้ก็จะเป็นเพศนะคะ เพศหญิงเพศชาย เราเลือกไป สถานะ การแต่งงานของเราสถานะอะไร หย่าแต่งงานอื่นๆ แยกกันอยู่ หย่าร้างนะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของสัญชาติของเรา ของเราเนี่ยเป็นสัญชาติไทยนะ คุณมีสัญชาติอื่นไหมนะคะ มีอาจจะมีบางคนสองสัญชาติถือถือพาสปอร์ตสองสัญชาติลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือเชื้อชาติ เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย อันนี้สถานที่เกิดก็คือตามหน้าพาสปอร์ตได้เลย ก็คือจังหวัดที่เราเกิด country ก็คือไทยแลนด์ ตรงนี้ก็คือเป็นสถานะที่เราขอวีซ่า เราขอวีซ่า ในในเรื่องอะไร เราขอ tourist แล้วก็คลิก tourist Country resident ก็คือประเทศที่เราอยู่ประเทศไทยนะ เมืองก็กรุงเทพขอนแก่นอะไรก็ว่าไป ที่อยู่นะ เบอร์โทร อีเมล แล้วก็ confirm อีเมลอีกทีหนึ่ง ไม่ใช่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของพาสปอร์ตและพาสปอร์ตของเราก็คือเป็นพาสปอร์ตปกติเราก็เลือกตัวนี้ได้เลยนะคะ เลขพาสปอร์ต อันนี้ก็คือประเทศของเราประเทศอะไร พาสปอร์ตที่เราออก สถานที่ก็คือจังหวัดนะตามหน้าพาสปอร์ตเลย อันนี้ก็คือวันเริ่มพาสปอร์ตเราเริ่มเมื่อไหร่ แล้วก็หมดอายุเมื่อไหร่ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นคุณมีพาสปอร์ตเล่มเก่าไหม มีกี่เล่ม ถ้ามีเล่มเก่าคุณก็ใส่เล่มเก่า เลขพาสปอร์ตเล่มเก่าไปด้วย คุณมีเด็กในความดูแลของคุณไหม ถ้าไม่มีคุณก็ no ได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของอื่นๆ ก็ในเรื่องของโรงแรมที่พักที่อยู่ในอยู่ Uganda ที่เราจะไป เราก็ใส่ชื่อโรงแรมได้เลย อันนี้คือประเทศที่เราเคยไปมานะ เราก็ใส่อันไหน ถ้าเราเคยไปประเทศไหนมาบ้าง เราสามารถใส่ได้เลยนะ อันนี้ก็คือเรามาในฐานะอะไร tourist นะคะ อันนี้วันที่เรามาถึงวันที่เท่าไหร่ อย่างนี้จะไปวันที่ สิบสี่ นะคะ ก็ใส่รายละเอียด อันนี้คือเมืองที่เราจะบินเข้านะคะ เมืองที่เราจะบินเข้าของหญิงจะเป็น โอเค เมืองที่เราจะบินเข้า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะอยู่ เขามีให้เลือกแค่สองอย่างเท่านั้นเลยนะ ก็คือวัน เจ็ดวัน ถ้าอยู่เป็นวันก็ลงเจ็ดวัน ถ้าอยู่เป็นเดือนก็ลงสามเดือน มากกว่าสามเดือน มาก แล้วก็มากกว่าเจ็ดวันนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นรายละเอียดของเรื่องของการโดนเคยโดนปฏิเสธวีซ่าไหม เคยทำผิดกฎหมายอะไรไหมประมาณประมาณอย่างนี้ เพราะนั้นตรงนี้จะคลิก no ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เมื่อเราเรียบร้อยเราก็ confirm แล้วก็เราไม่ใช่หุ่นยนต์ แล้วก็ติ๊กไปหน้าถัดไป หน้าถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของการดาวน์โหลดเอกสารแล้ว ซึ่งการดาวน์โหลดเอกสารอันแรกจะเป็นพาสปอร์ต อันที่สองก็พาสปอร์ตเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็น photograph นะคะ อันบนเนี่ยเป็นน่าจะเป็น พี ดี เอฟ คือคือได้หมดอันบนได้หมดนะคะ ล่างก็เป็น photograph ได้ก็คือหน้าพาสปอร์ตเหมือนกันทั้งสองอัน อันนี้จะเป็นวัคซีนไข้เหลือง อันนี้ก็จะเป็น ticket นะคะ หน้าถัดมา step ที่สี่ก็เขาก็จะบอกเรื่องของ reference number ของเรา เราก็จะเก็บจริงๆเขาจะส่งไปที่อีเมลของเราอะนะคะ หรือว่าเราจะเก็บหน้านี้ไว้ก็ได้ เราจะจ่ายผ่านอะไร ถ้าจ่ายผ่าน credit card เราก็เลือก credit card อันนี้จะเป็น ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ แต่ว่าก็จะมีค่าธรรมเนียมด้วย อันนี้ให้เรายอมรับของ payment ใช้อะไร ถ้าใช้บัตรเครดิตก็เลือกบัตรเครดิต นี่ก็คือจะเป็นรายละเอียด ของค่าธรรมเนียมวีซ่า เราก็เลือกดำเนินการจ่าย เราจ่ายผ่านบัตรอะไรก็เลือกตัวนั้นนะคะ วีซ่า มาสเตอร์การ์ด แล้วก็ใส่รายละเอียด ก็เขาก็จะบอกรายละเอียดว่า อันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดของเรา แล้วก็ในเรื่องของ เลข ของเรา แล้วก็ค่าวีซ่า สังเกตว่าจะมีค่า ฟรีด้วยนะคะ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์ ก็รวมทั้งหมดก็จะเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ เราก็ดำเนินการจ่ายได้เลย
เสร็จขบวนการจากการยื่นขอวีซ่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ รอขั้นตอนว่าเขาจะแอปพูฟเมื่อไหร่ ซึ่งอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็ประมาณสัก ไม่เกินเจ็ดวันละกัน ไม่เกินเจ็ดวัน เพราะว่าอย่างที่บอกคุณสาเขาภายในสองวันเขาได้แล้ว อย่างหญิงก็สี่วัน ลุ้นทุกวัน เพราะว่าเราอยู่ต่างประเทศแล้วนะคะ แล้วแผนเนี่ย แผนไว้เรียบร้อยแล้ว อย่างที่บอกหญิงเคยขอมาแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งนี้คือครั้งที่สอง ก็เลยมั่นใจว่าได้เร็วแน่นอนนะคะ เพราะว่าครั้งนั้นเนี่ยแค่วันเดียว แค่วันเดียวก็ได้เลย หลังจากเขาแอปพูฟเสร็จแล้วปุ๊บ เขาจะส่งมาที่อีเมลของเรา เราก็ปริ้นตัวหน้าวีซ่าออนไลน์ตัวนั้นนะคะ เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือคุณจะบันทึกใส่โทรศัพท์ก็ได้ เมื่อมาถึง Immigration คุณก็โชว์ตัวนั้นแหละเนาะ อย่างที่บอกอะรอบนี้เขาไม่ถามอะไรเลย ไม่ขอดูของหญิงด้วย แต่ว่าขอดูของคุณสามีนะคะ ส่วนของหญิงก็เตรียมไว้ข้อมูลไว้ให้เรียบร้อย เมื่อมาถึงจุด Immigration เขาก็จะคีย์ข้อมูลเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เขาจะถ่ายรูปตรงจุด Immigration แล้วก็จะปริ้นเหมือน แล้วก็ประทับใส่ใส่เล่มของเราเหมือนเราขอวีซ่าพวกยุโรปอะค่ะ อ่า เขาจะติดเล่มให้เรานะคะ ซึ่งเดี๋ยวหญิงจะมีตัวอย่างให้ดู ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่กำลังจะเดินทางมา ยู ยูกันดานะคะ อ้อ และอีกเรื่องนึง เรื่องของ เอ่อ Yellow Fever วัคซีนเนาะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวหญิงจะมาแชร์ให้ฟังว่าทำยังไงนะคะ ซึ่งใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ คุณสามารถไป ขอก่อนเดินทางได้ ภายในวันเดียวคุณก็รู้ผลแล้ว แต่ว่าเขาจะให้เงื่อนไขของเขาก็คือว่าคุณจะต้องฉีดวัคซีนก่อนเดินทางประมาณเจ็ดวัน โอเค คลิปนี้ บ๊ายบายนะคะ